เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้แน่นอนที่สุดนะฮะหลายคนก็รอติดตามการประชุม JBC นะฮะที่ฝั่งกัมพูชาเขาเป็นเจ้าภาพแต่ว่าทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจริงๆเนี่ย วันก่อนท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะว่าอย่าคาดหวังว่าการประชุม JBC ในวันนี้เนี่ยจะได้ผลออกมาเลยว่าการปักปันหรือว่าการแบ่งเขตแดนจะเสร็จนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
JBC เนี่ยก็ประชุมกันมาตั้งกี่สิบปีแล้วอ่ะมันก็ยังไม่สำเร็จสักทีนะฮะก็ยังเป็นปัญหาคาราคาซังแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนะครับท่านก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะก็ไปติดตามสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชานี่เดี๋ยวมีภาพมาให้ได้ดูนะฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็คือวันที่มันมีคลิปไวรัลที่ท่านมอบนโยบาย และท่านก็บอกทางผู้ว่าสุรินทร์เนี่ยเรื่องของการเปิดปิดด่านนะฮะที่เรากับกัมพูชาเนี่ยยังเหลื่อมกันอยู่ที่เป็นไวรัลนะฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นภาพหลังจากที่ท่านมอบนโยบายกันเสร็จนะฮะท่านก็ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจกับพี่น้องทหารตามแนวชายแดนนะครับท่านผู้ชมฮะและก่อนหน้านั้นครับก็มีคณะของวุฒิสภาก็ลงพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมโดยพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิสภาครับและพลเอกสวัสดิ์ทัศนาประธานคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาท่านก็ไปลงพื้นที่ไปให้กำลังใจ พี่ๆทหารนะฮะที่ตรึงกำลังอยู่ตามแนวชายแดนท่านก็มีสิ่งของไปมอบสนับสนุนเป็นขวัญกำลังใจด้วยนะฮะโดยมีพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2เป็นผู้รับมอบนะครับ
ค่ะ
ยังมีในส่วนของประชาชนด้วยครับท่านผู้ชมทางผอ.ฟ้าคุณพรทิพาสุพรรณนุกูลผู้อำนวยการโทรทัศน์ ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีนะครับและผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์พุทธศิลป์นำพระสมเด็จ 1,550 องค์เงินบริจาคอีก 200,000 บาทไปมอบให้กับทหารถึงพื้นที่จริงนะฮะที่ปราสาทตาเมือนธมและผามออีแดงเพื่อส่งต่อเป็นกำลังใจให้กับทหารในแนวหน้าด้วยนะครับนี่เป็นบรรยากาศการส่งมอบนะฮะที่โอ้เรียกว่าประชาชนหลายภาคส่วนเนี่ย
ค่ะ
ได้รวบรวมสิ่งของอุปโภคบริโภคสิ่งของจำเป็นไปมอบผ่านทางท่านแม่ทัพภาคที่2นี่เราจะเห็นแม่นัทนะฮะ ทีมข่าวของ The People Show ของเราก็เดินทางไปร่วมกับคณะในครั้งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์ของแม่ทัพภาคที่2ครับ
มีแนวทางในการปฏิบัติอยู่แล้วนะครับในแผนเผชิญเหตุแผนป้องกันชายแดนแผนป้องกันประเทศเนี่ยเราระบุชัดอยู่แล้วนะครับว่าในแต่ละส่วนจะต้องทำอย่างไรท่านแม่ทัพท่านก็ได้ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในส่วนของฝ่ายปกครองท่านผู้ว่าเองนะครับท่านนายอำเภอกำนันท้องที่ท้องถิ่นท่านก็รับทราบนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ทราบว่าขณะนี้เขามีความมั่นใจ
หน่วยทหารในพื้นที่ก็พบปะเป็นประจำอยู่แล้วครับเราได้เล่าสถานการณ์ให้ฟังโดยต่อเนื่อง แล้วก็สถานการณ์พวกนี้มันเป็นเรื่องที่บางอย่างเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีบทเรียนแล้วครับ คือเจตนารมณ์จริงๆนี่เราต้องการที่จะถอนกำลังที่เคลื่อนย้ายเข้ามาหน้าแนวเนี่ยกลับให้หมด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ความจริงใจต่อกัน ปืนใหญ่จรวดที่นำมาสู่แนวหน้าเนี่ยให้กลับที่ตั้งปกติ แต่ห่วงเวลานี้ก็คงลักษณะนี้ไปก่อนแต่ในระดับที่ไม่ปิดด่านนะครับ เพียงแต่ว่าลดระดับ ความสะดวกสบายขึ้นเพื่อความปลอดภัยพี่น้องประชาชนที่ข้ามไปข้ามมาในห่วงนี้ก่อนครับ
นี่ก็เรียกว่าหลายๆอย่างเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องทหารนะฮะอย่างภาคประชาชนเองเนี่ยคือเขาอยู่แนวหลัง
ค่ะ
แต่เขาอยากส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องทหารหาญนะฮะก็รวบรวมสิ่งของอุปโภคบริโภคนะฮะแล้วก็ผอ.ฟ้าก็นำพระสมเด็จเนี่ย
ค่ะ
1,500 กว่าองค์นะฮะไปมอบให้ด้วยนะครับ
ค่ะไปมอบให้